แม่แรงนะครับแม่แรงโบราณก็เนื้อเขาจะดีมากครับการสึกหรอของ ปลอกสูบมันแทบไม่มีครับอันนี้10 กว่าปีครับมันจะแข็งมาก แต่ถ้าของใหม่แค่ปี2 ปีก็รั่วของเก่าเป็น10 ปีก็จะรั่วแล้วก็ สามารถเอามาซ่อมได้ถ้าใครมีตังก็ซื้อใหม่นะถ้าใครไม่มีตังก็ ซ่อมก็เปลี่ยนโอลิงนะครับถอดมาก็เอาคอม้าจับนะครับคอม้า2 ตัวจับถ้าใครไม่มีปากกาก็เอาคอม้า2 ตัวจับ แล้วก็เปลี่ยนโอลิงนะครับเปลี่ยนโอลิงเห็นไหมอันนี้มันดันนะครับ ตัวนี้ดันแกนเอาไว้นะครับดันแกนเราก็ต้องรับเอาลูกยางรับน้ำมันออกไปครับ แต่บางทีของติดตัวมาบางทีก็เป็นปอกทรงกระบอกธรรมดาแล้วก็มีลวดรัดนะครับ มันก็จะให้ตัวได้นะครับก็คือว่า ขึ้นลงอิสระแต่เราใช้ตัวเนี้ย ใช้ลูกยางแบบลูกยางเบรกอะวันเววาล์วอย่างเงี้ยครับมันก็จะ บางทีมันไม่ค่อยลงนะครับ มันไม่ค่อยลงก็ส่วนมากก็จะ ไม่ค่อยลงไม่ค่อยขึ้นไม่ค่อยลงก็ เวลาลงแล้วไม่ค่อยลงก็คือรูในนี่นะรูกลางนี่ตันนะต้องหาอะไรเป่าเอาลมเป่า แต่นี่อันนี้เทปพันเกลียวจะใช้นะครับแล้วก็พวก กาวอะไรไม่ต้องใช้นะครับไม่ต้องใช้ใดๆทั้งสิ้นมันจะเข้าไปอุดตันนะ แม่แรงเราขึ้นแล้วไม่ลง หรือว่า ขึ้นแล้วก็ลงขึ้นแล้วลงอยู่อย่างเงี้ยครับ แต่อีกอย่างนึงก็คือว่าถ้าไม่หายจริงก็ต้องเจาะรูนะลูกยาง ที่เติมไอ้ลูกยางที่เติมน้ำมันนะครับให้เอาเข็ม5 บาทเจาะให้รูกวงๆเลยครับ มันก็ทำหน้าที่เป็น เปิดปิดวาล์วได้ครับอัตโนมัติแบบว่า มันก็ไม่เป็นสูญญากาศนะสามารถขึ้นลงได้ แล้วก็กระบอกนี่นะครับกระบอก แกนกระบอก ลูกสูบ แกนกระบอก เบรกกระบอกคลัตช์อะไรก็ช่างนะครับรางคอมมอนเรลรางหัวฉีดอะไรก็ช่าง เราแค่ใช้นะครับใช้กระดาษเช็ดชู่หรือว่าหนังสือพิมพ์นะครับ หมุนเช็ดๆให้แห้งอ่ะได้หมุนเช็ดๆให้สะอาดก็พอนะครับ รั่วตามดไปร้อยๆรูมันก็ไม่ มีเป็นตามดร้อยๆรูก็ไม่รั่วนะครับเพราะว่าเราไม่ไปขยายรู กระบอกใดๆนะครับก็ตามนะครับห้ามเอากระดาษทรายมาขัดนะครับ อันนี้เหมือนกันนะครับแต่นี้ไม่เป็นไรเพราะว่ามันใช้ลูกยางรับนะอันนี้แกนกระบอกมันแค่ขนาบข้างเฉย กระบอกใดๆก็ตามนะครับกระบอกเบรกกระบอกคลัตช์หรือกระบอกรางคอมมอนเรลอะไรก็ตาม ห้ามนะครับ ห้ามเอากระดาษทรายไปขัดเพราะเป็นการขยายรูเพราะโอลิงตัวเท่าเดิมนะครับโอลิงตัวเท่าเดิม แล้วแค่เอากระดาษทิชชู่กระดาษสื่อพิมพ์เช็ดเช็ดเช็ดนะหมุนๆให้สะอาดก็ ต่อให้เป็นตามดได้ร้อยรูก็ไม่รั่วนะครับทดลองมาหลายคันแล้วนะ แต่ส่วนมากที่แบบว่าทำตามกันมาเป็นร้อยๆปีก็คือกระดาษทรายเบอร์พันสองพันเบอร์หมื่นสองหมื่น คือยังไงมันก็ไปขยายรูครับแต่กระดาษทิชชู่กระดาษหนังสือพิมพ์เราเช็ดเช็ดมันก็รูเท่าเก่าโอลิงเราก็ต้องซื้อเบอร์เดิมนะครับ เพราะเราไม่ได้ไปขยายเปลี่ยนโอลิงนะครับ นอกจากบางคนที่แบบโอ้โหมันโทรมถลอกเขาก็ จะไปกึ่งขยายแล้วก็เปลี่ยนโอลิงให้โตขึ้นนะครับ อันนั้นก็คนละกรณีนะแต่ส่วนมากเสื้อเก่านี่แทบไม่สึกอะ เสื้อเก่าอันนี้เป็น10 กว่าปีนะครับเสื้อเก่านี่มันทนมากมันแทบไม่มีสึก อันนี้ก็10 กว่าปีเพิ่งมารั่วนะไอ้แม่แรงใหม่ๆบางทีก็ปี2 ปีรั่วนะเพราะเนื้อมันอ่อน อันนี้เราก็พยายามให้สะอาดนะเพราะว่าถ้าสกปรกมันก็จะ เข้าไปตันนะครับรูลูกปืนรูมันน้อยครับ รูลูกปืนนะครับรูมันเล็กมากมันตัน อันนี้ตอนแรกก็ขี้เกียจถอดนะขี้เกียจถอดก็ขึ้นแม่แรง4-5 องศาแล้วก็ยืนกด ปล่อยทีละรูนะฟูดปูด ปูดน้ำมันนู่นนะ น้ำมันขึ้นไปบนหลังคาเลยครับ แต่ว่า สุดท้ายก็ต้อง ถอดเพราะว่าขึ้นแล้วไม่ลงนะครับเพราะว่าไอ้เทปอะ เทปไปจุกรูนะครับไปจุกรูตรงกลางนะ ไม่ลงครับไม่ยอมลงเทปจุก เต็มไปหมดนะครับเทปพันเกลียว เทปพันเกลียวก็อย่าไปใช้นะ พวกเทปพันเกลียวอย่าไปใช้นะ กาวก็อย่าไปใช้มันจะเข้าไปอุดรูนะ เพราะลูกปืนเรามันรูเล็ก ลูกปืนตัวเท่านี้ตัวเล็กนะ ปืนตัวเล็กแต่รูของเรามันเล็กกว่าลูกปืนอีกนะ รูของเรา พวกรูของเรามันเล็กกว่าลูกปืนอีก รูในมันจะเล็กกว่าลูกปืนอีก แล้วก็ ถ้าใครแงะไม่ออกก็ต้องถอดปลอกนะครับก็ เอาคีมจับนะครับ คีมจับหมุนปลอกนี้ออกมา ทำความสะอาดง่ายกว่านะครับ เนี่ยแค่นี้อย่าลืมนะครับอย่าเอากระดาษทรายใดๆไปขัดกระบอกใดๆทั้งนั้นนะ กระดาษหนังสือพิมพ์กระดาษทิชชู่เช็ดๆปั่นๆแค่นี้นะครับ นี่ครับ ส่วนมากก็กระดาษทรายครับ คราวนี้ไม่มีกำลังอัดครับไปขยายรูครับไปขยายโอลิไปขยายรูครับทำให้โอลิงมันไม่ฟิตนะครับ นี่ครับ ก็ลองซ่อมกันดูนะครับถ้าใครไม่ค่อยมีตังก็ซ่อมนะครับ ทำไปทำมาเลอะเทอะนะครับเลอะแต่ระวังมันหนีบมือนะครับ หนีบมือบางทีหนีบเล็บก็โอ้โหแซบเลยครับ